ดูกันสิว่าผมกำลังจะทำอะไร กำลังจะต้มข้าว วันหยุดนะครับ กำลังจะต้มข้าวสู่กิน ไม่มีอะไรมากการต้มข้าวมีข้าวครับ ข้าว ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวครับพี่น้อง เหมือนกัน เหมือนกันสดๆเลยพี่น้อง แล้วก็เตรียมน้ำลงไป ว้าบว้า ต่อไปก็จะเป็นการเปิดนะครับ เปิดหม้อหุงข้าว สีชีวิตนะครับ ทำงานนะครับ ทำงานก็มีแค่นี้แหละต้มข้าวกิน นะ เพราะว่า วันหยุดก็ต้องประหยัดไว้ก่อน ปิดฝาไว้ก่อนพี่น้องไว้แล้วจักหน่อยจังมาเบิ่งกันว่า สิแซ่บบ่ แต่ว่าผมว่ามันแซ่บอยู่จะมี อิหยังก่อน มีส้มปลาไปทางนั้นนะ ส้มปลาซื้อมาเมื่อวาน บ่รู้ว่าเป็นหรือเปล่าเนี่ยพี่น้องเนี่ยเดี๋ยวมาเบิ่งกัน ส้มปลาว่านเนี่ยแต่ว่าน้ำเริ่มออกแล้วเนี่ยพี่น้องเนี่ยโอ้ คาดว่าน่าจะเป็นแล้วเนี่ย นะครับส้มปลาขาวเด้อพี่น้อง ซื้อมาจากปากซอยเมื่อวานเนี่ยโอ้เป็นแล้วพี่น้อง อืมเป็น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  ว่าซื้อมาวัน อืมสุดยอดครับ การเลย ทำงานไปแล้ว พริกกระเทียมมาแล้ว พริกสดก็เตรียมมา อืม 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 รสขันสมแซ่บเลยเนาะใช่ แซ่บ อืมน้องคนปลา เหนียวเด้อเหนียวนุ่มเลย บอก บอก ติดติดกันเลย ขอบคุณครับ แล้วก็มีปิ้งหมูนะปิ้งหมู ไก่ทอดหมู เดี๋ยวต้องรอข้าวสุก เดี๋ยวจะมาเปิดกัน ทอดหมูก็มี